ขอแซ่บๆเลยนะเจ๊
ได้จ้าใกล้เสร็จแล้วแป๊บนึงนะ
ครับเจ๊
ปีเตอร์จานมา อ่ะกลับไปเสิร์ฟเดี๋ยวพี่ทำออเดอร์อื่นต่อ
ครับ ส้มตำแซ่บๆมาแล้วครับ ช้อนส้อมหยิบได้เลยนะครับ
ครับขอบคุณครับ อืมแซ่บมากเลยครับแม่ค้า
ขอบใจจ้า ปีเตอร์ มาช่วยพี่ขายส้มตำแบบนี้แกไม่ไปเรียนหรือไง
เนี่ยกำลังจะไปแล้วเนี่ยมีเรียนตอนบ่ายอ่ะ
เอ้าแต่นี่มันเพิ่ง10 โมงเองนะแกจะรีบไปไหน
เดี๋ยวผมต้องไปรับหยกไปส่งที่มหาลัยน่ะ
แหมแหมเพราะคนข้างรักว่างๆก็พาแฟนมาให้พี่รู้จักบ้างพี่อยากเห็นหน้าว่าที่น้องสะใภ้
หยกเขาไม่ค่อยว่างหรอกพี่ลูกหมูแต่ถ้าว่างเดี๋ยวผมจะพามานะ
จ้ารีบไปเถอะเดี๋ยวแฟนแกรอ
ครับพี่หมูไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
ตั้งใจเรียนล่ะ
ถึงแล้วครับคุณผู้หญิง
ขอบคุณนะคะพี่ปีเตอร์ที่มาส่งหยก
จ้าตั้งใจเรียนนะหยก
พี่ก็ตั้งใจเรียนเหมือนกันนะ
จ้าจ้า พี่ไปแล้วนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายพี่เตอร์
ว้าดูดิยายหยกมันไปคบกับเด็กช่างได้ยังไงอะ
นั่นสิ เอ๊ะเดี๋ยวนะ ฉันเคยเห็นหน้ามันด้วยแก พี่สาวมันขายส้มตำอยู่ทางโค้งมหาลัย
จริงเหรอแบบนี้ต้องบอกหยก
นั่นไงมาแล้ว
อ้าววาวัน
หยกฉันถามหน่อยเถอะแกเป็นถึงลูกเจ้าของร้านทองจะลดตัวลงไปคบกับไอเด็กช่างนั่นทำไม
อ้าวทำไมล่ะพี่ปีเตอร์เขาก็เป็นคนดีนี่
แต่จนไง เยวามันจำได้ว่าพี่สาวมันอะเปิดร้านส้มตำอยู่ข้างทาง
คุณหนูอย่างเธอควรไปหาผู้ชายที่ดีกว่านี้นะ
ที่พวกเธอพูดมันคือเรื่องจริงเหรอฉันไม่เห็นรู้เรื่องมาก่อนเลย
จริงสิ
ถ้าเธอไม่เชื่อพรุ่งนี้ไม่มีเรียนเดี๋ยวพวกฉันพาเธอไปดูเองเธอจะได้ตาสว่างสักที
นั่นไงหยก แกเห็นไหม ดูให้ชัดเลย
ฉันเห็นแล้ว
เอาอะไรจ้าสั่งได้เลย
พี่ใช่พี่ลูกหมูหรือเปล่าคะ
ใช่จ้ะมีอะไรเหรอ
พี่ปีเตอร์อยู่ไหมคะ
พี่หมูเป็นไงบ้าง วันนี้ขายได้บ้างยัง
ขายได้อยู่
พี่ปีเตอร์
ยก
ทีนี้แกเชื่อฉันหรือยังหยก
พวกฉันหวังดีกับแกนะ ถ้าแกยังทนคบมันต่อไป อนาคตแกคงต้องมานั่งตำส้มตำจนตัวเหม็นปลาร้าปลาแดกแน่
อ้าวทำไมพูดแบบนี้ล่ะน้องส้มตำมันก็ของกินพูดจากันให้ดีๆหน่อย
ๆแล้วพวกฉันพูดไม่ดีตรงไหน ก็มันเหม็นจริงๆนี่ ใช่ไหมวัน
ใช่ อิว
หืมจะลองสักครั้งไหมล่ะ
พี่หมู ใจเย็นพี่ ขอละพี่หมู อย่ามีเรื่องกันเลย
พี่ปีเตอร์ ทำไมพี่ไม่บอกหยก
พี่ขอโทษ พี่แค่ยังหาโอกาสบอกไม่ได้ แล้วพี่ก็กลัวหยกรับไม่ได้ด้วย ที่ครอบครัวพี่ทำอาชีพขายส้มตำ
นี่ปีเตอร์ แกอายอาชีพที่หาเลี้ยงตัวพวกเราเหรอ
ไม่ใช่นะพี่หมู คือผมแค่
กลัวว่าถ้าเพื่อนฉันรู้ แกก็จะโดนทิ้ง แล้วก็จะไม่มีบ่อเงินบ่อทองให้เกาะนะสิ
ผู้ชายอะไร กระจอกจริงๆ
ไม่ใช่แบบนั้นนะ
โกหก
ผมไม่ได้โกหก
ยังจะมาพูดอีกลูกผู้ชายปะเนี่ย
ใช่
แต่ว่า
พอได้แล้ว
วายสมน้ำหน้า
โดนทิ้งแน่
ฉันหมายถึงพวกเธอนั่นแหละ พอได้แล้ว หยุดพ่นคำสกปรกสกปรกใส่คนอื่นได้แล้ว
นี่หยกกล้าว่าพวกเราเหรอ
ใช่ พวกเราเป็นเพื่อนแกนะ
อืม ใช่ ฉันว่าพวกเธอ เพราะฉันเห็นว่าเป็นเพื่อน ฉันเลยอยากเตือนสติ พ่อแม่พวกเธอก็ส่งให้เรียนสูง แต่ทำไมพวกเธอถึงมีทัศนคติที่ต่ำติดลบขนาดนี้
นี่หยกอย่ามาสั่งสอนฉันแบบนี้นะ พวกฉันมีค่ากว่าไอเด็กช่างนี่ตั้งเยอะ
เธอเอาอะไรมาตัดสินว่าใครมีค่าหรือไม่มีค่า
ก็ฐานะทางสังคมไงล่ะ ดูด้วยตาก็รู้แหละ
พวกเธอเข้าใจผิดแล้วแหละ ของแบบนี้มันวัดกันไม่ได้ ทุกคนมีค่าเท่ากันหมด แต่กลับกัน คนที่ชอบดูถูก มองคนอื่นว่าต้อยต่ำ คนแบบนั้นแหละที่ไม่มีค่า
แต่มันคนละชั้นกับแกเลยนะ แกจะไปปกป้องมันทำไม
ฉันรักกันที่ใจไม่ใช่ฐานะ ต่อไปนี้พวกเธอเลิกยุ่งกับฉันซะ ฉันไม่อยากมีเพื่อนแบบพวกเธอ
ว้า หยกถึงกับต้องตัดเพื่อนเลยเหรอ
ใช่ ไปเลยนะ ฉันจะไม่ช่วยเหลืออะไรพวกเธออีกแล้ว
นี่พวกเธอ ฉันจะสอนอะไรให้นะ ไม่มีอาชีพไหนต่ำ ถ้าทำด้วยใจที่สูง ไม่ว่าจะอาชีพอะไร ก็มีเป้าหมายเดียวกัน คือการหาเงิน เพราะฉะนั้นอย่าดูถูกกันจะดีกว่า
เอาไงดีวะ ก็ไปสิ จะอยู่ให้มาสั่งสอนต่อหรือไงเรา ต่อไปก่อนเถอะเราจะให้เพื่อนที่ไหนช่วยไม่มีเพื่อนแล้วนะ
พี่หมู พี่เตอร์ หยกขอโทษแทนพวกนั้นด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรจ้า
ขอบคุณนะโยกที่เข้าใจกัน
ค่ะ
ถึงเวลาแก้แค้นแล้วน้องดาว
จัดเลยโฟม ชอบฟ้องครูดีนะ
ได้แล้วโฟมน้องดาว เอามานี่เลย นิชาจัดการ
ทำไมต้องเป็นฉันล่ะโฟม หรือจะต้องให้เป็นฉันฮะนิชา
เอาไปสิ
ก็ได้
นิชา
ฉันไม่เชื่อหรอกนะว่านิชาจะเป็นคนทำ โฟม ใครเป็นคนสั่งให้นิชาทำ
ไม่รู้ค่ะ นิชาใครสั่งเธอ
คือ หนูทำเองค่ะคุณครู อย่าไปโทษเพื่อนเลยค่ะ ทำโทษเลยค่ะคุณครู
ได้ งั้นฉันจะทำโทษพวกเธอทั้งหมดทุกคน ข้อหาอยู่แก๊งเดียวกัน
ได้ไงล่ะคะคุณครู
ทำไมจะไม่ได้ เพราะพวกเธอโกหกกันทุกคน จะพูดความจริงกันไหม ไม่งั้นตี
โฟมเป็นคนสั่งค่ะ
วิว น้องดาวเป็นคนต้นคิดค่ะ
วิวเป็นคนหาขยะมาค่ะ
นิชาเป็นคนทำค่ะ
โฟม น้องดาว เธอเป็นเด็กทุนของโรงเรียนนะ น่าจะทำตัวให้เหมาะสมหน่อย นิชาเขาเพิ่งเข้ามา เสื้อผ้าเขายังไม่มีเงินซื้อเลย แต่เขาก็ไม่ได้ทุน เธอคิดเอาเองก็แล้วกัน ครั้งนี้ครูให้อภัย แต่ครั้งหน้า เธอโดนแน่
ขอบคุณค่ะคุณครู
อ่ะ มีอีกเรื่องหนึ่ง สัปดาห์นี้ ครูวิชาภาษาอังกฤษไม่อยู่ ไปอบรมวิชาการที่เชียงใหม่ แต่ไม่ต้องดีใจไปหรอกนะ เพราะจะมีคนมาสอนวิชาภาษาอังกฤษแทน
เอ๊ะ ใครจะเข้ามาสอนแทนเหรอคะคุณครู
ขออนุญาตครับคุณครู เรียกผมหรือเปล่าครับ
อ้าว มาพอดีเลย นี่ไง คนที่จะมาสอนภาษาอังกฤษแทนครูปรีชา
คุณครูคะ ลุงพานโรงเนี่ยนะคะ จะมาสอนภาษาอังกฤษ
ทำไม เขาเป็นภารโรงแล้วทำไม เขายังไม่ทันได้สอนเลย ก็โวยวายซะแล้ว เออลุงต๋อง งานภารโรงยังเหลืออีกเยอะไหม เด็กๆจะต้องเข้าเรียนภาษาอังกฤษแล้วนะ
อ๋อ เหลือไปทิ้งขยะอย่างเดียวแล้วครับคุณครู
โอเค เดี๋ยวทิ้งเสร็จแล้วไปสอนนักเรียนนะ
ได้ครับคุณครู
นี่โฟมน้องดาว อย่าทำแบบนี้เลย
นี่ถ้าโดนทำโทษขึ้นมาเราไม่เกี่ยวด้วยนะ
ไม่เกี่ยวได้ไง อยู่ในเหตุการณ์ก็ถือว่าสมรู้ร่วมคิด
โดนแน่ น้องดาว อย่ายุ่งหน่ะนิชา
น้องดาว ดันประตูเข้าไปอีกนิดนึง มันกว้างเกิน
โอเค
ยินดีต้อนรับนะคะ คุณครูภาษาอังกฤษคนใหม่ <laughs>
มันจะเกินไปแล้วนะพวกเธอมีอะไรจะพูดอีกไหม
คุณครูคะ คุณครูเอาภารโรงมาสอนภาษาอังกฤษหนู เขาจะสอนได้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
นี่พวกเธอติดกันแค่เรื่องนี้เองเหรอ
ใช่ค่ะ คนที่จะสอนภาษาอังกฤษก็น่าจะพูดภาษาอังกฤษได้นะคะ
ได้ ลุงตองคะ
ครับคุณครู Good afternoon, student. My name is Tong. I come from Nonthaburi. I'm a new teacher for you.
อึ้งอึ้งเลยสิ ฉันจะทำโทษพวกเธอทั้งสองคน น้องดาวและโฟม โดยการตัดทุนของเธอทั้งสองคน
อะไรนะคะครู ไม่นะคะ แบบนี้หนูก็ไม่มีเงินเรียนสิคะ
ใช่ค่ะครู
กลัวไม่ได้เรียนแต่พฤติกรรมของพวกเธอเหมือนคนไม่อยากเรียน
คุณครูครับ อย่ายกเลิกทุนเด็กเลยครับ สงสารเขา
ขอโทษนะคะลุง ลุงมีสิทธิ์อะไรมาตัดสินเรื่องทุนของหนูคะ
นั่นน่ะสิ เป็นแค่ภารโรงแท้
ทำไมจะไม่มีสิทธิ์ ก็ในเมื่อลุงต๋อง เขาเป็นคนให้ทุนพวกเธอ
จริงเหรอคะครู
เป็นไปได้ไงคะครู
เงินเดือนพันโรงอย่างลุง ถึงแม้มันจะน้อย ลุงไม่มีครอบครัว ลุงก็เลยแบ่งเงินส่วนนี้เพื่อเป็นทุนการศึกษาให้กับนักเรียน โดยมีทั้งหมด10ทุน โดย2ทุนในนั้น ก็คือพวกเธอ
ขอโทษค่ะลุงต๋อง
ไม่เป็นไรลูก พวกหนูยังเด็ก ยังต้องเติบโตและเรียนรู้อีกเยอะ ลุงไม่โกรธหรอก
ขอบคุณค่ะ คุณครูคะ หนูยอมรับโทษค่ะ
หนูด้วยค่ะ
ฉันทำโทษพวกเธออยู่แล้วล่ะไม่ต้องห่วง พวกเธอทั้งสองคนต้องสอบภาษาอังกฤษให้ได้เกรด4ไม่อย่างนั้นฉันจะตัดทุนของพวกเธอ
ได้ค่ะคุณครู หนูจะทำให้เต็มที่ค่ะ
สู้ๆนะโฟม สู้นะน้องดาว คุณครูต่องคะ เริ่มสอนพวกเราได้เลยค่ะ
ได้เลยนักเรียนที่รักของครู
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน